สวัสดีสาธุชนทั้งหลาย วันนี้แสงแห่งธรรม จะพาท่านเข้าสู่หลักธรรมอันลึกที่สุด ที่เป็นเสมือนหัวใจของการปฏิบัติภาวนาในพระพุทธศาสนา นั่นคือ สติปัฏฐานสี่ หรือ ฐานแห่งสติทั้งสี่ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า เอกายโนอยังมัคโค สัตตานังวิสุทธิยา แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย ทางสายนี้เป็นทางเอก ทางเดี่ยว เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย และในภาษาสันสกฤตว่า เอกายโนยังมารกหะ ภิกชวา สัตติยานังวิสุทธเย นี่คือ ทางสายเดียวแห่งสติ ทางที่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า เป็นหนทางเดียวที่นำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์โดยแท้จริง ความหมายของสติปัฏฐาน บาลี สติปัฏฐาน แปลว่า การตั้งสติไว้โดยมั่น สันสกฤต สมฤติยุปัสถานะ คำว่าสติ หมายถึง ความระลึกได้ ความรู้ตัว ส่วนปัฏฐาน หมายถึง การตั้งมั่น การวางฐานแห่งการระลึก ดังนั้น สติปัฏฐานคือ การตั้งจิตให้มีสติรู้เท่าทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในกาย เวทนา จิต ธรรม ไม่ปล่อยให้จิตลื่นไหลไปตามอารมณ์ แต่ตั้งมั่นอยู่ในความจริงของปัจจุบัน กายานุปัสสนา พิจารณากาย บาลี กายังกายเยอนุปสีวิหรติ แปลว่า พิจารณากายในกาย อยู่โดยมีสติ สันสกฤต กายัมกายเยนุปัสยติ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เริ่มจากกาย เพราะกายเป็นสิ่งที่หยาบ มองเห็นได้ง่าย คือการฝึกให้เห็นกายเป็นกาย ไม่ใช่เราหรือของเรา เมื่อเราหายใจเข้า เรารู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า เมื่อหายใจออก เรารู้ว่าเรากำลังหายใจออก พระพุทธองค์ตรัสว่า อาตาปี สัมปชาโน สติมา ผู้ปฏิบัติกายานุปัสสนาจะเห็นความจริงว่ากายนี้เป็นเพียงธาตุสี่ คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ไม่มีตัวตนที่ถาวร มีเกิดย่อมมีดับ เมื่อเห็นเช่นนี้ จิตย่อมไม่ยึดมั่น และเริ่มคลายความหลงในรูปร่าง เวทนานุปัสสนา พิจารณาความรู้สึก บาลี เวทนาสุขาทุกขาอดุขมสุขา แปลว่า เวทนาสามคือสุข ทุกข์ และไม่สุขไม่ทุกข์ สันสกฤต เวทนา สุขา ทุกขา อดุขมสุขา เวทนาคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อจิตสัมผัสอารมณ์ เมื่อรู้สุข ให้รู้ว่าสุข เมื่อรู้ทุกข์ ก็ให้รู้ว่าทุกข์ เมื่อรู้เฉยๆ ก็ให้รู้ว่าเฉย พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า เวทนา เวทนโตปชานาติ รู้เวทนาตามที่มันเป็น เมื่อเรามีสติอยู่กับความรู้สึก เราจะเห็นว่ามันมาแล้วมันไป ไม่มีสุขใดคงอยู่ตลอด ไม่มีทุกข์ใดอยู่ชั่วนิรันดร์ นี่คือจุดเริ่มของการไม่จมในสุข ไม่กลัวทุกข์ จิตตานุปัสสนา พิจารณาจิต บาลี สรัมปคโต วาจิตโตติชติ เมื่อจิตฟุ้งซ่าน ก็รู้ว่าฟุ้งซ่าน สันสกฤต จิตตัง วิจลิตัง วาจานาติ จิตมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไม่หยุด บางครั้งสงบ บางครั้งฟุ้งซ่าน บางครั้งมีราคะ บางครั้งไม่มีราคะ การเจริญจิตตานุปัสสนา คือการเฝ้าดูจิตอย่างเป็นกลาง พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตตัง ดันดานีอาทีนวางปชานาติ รู้โทษแห่งจิตที่ไม่ฝึก และเห็นคุณของจิตที่ตั้งมั่น ผู้รู้จิตย่อมไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อโลภก็รู้ว่าโลภ เมื่อหลงก็รู้ว่าใจหลง เพียงรู้โดยไม่ตัดสิน นั่นแหละคืออิสระจากจิตที่ปรุงแต่งเอง ธรรมานุปัสสนา พิจารณาธรรม บาลี ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติ แปลว่า พิจารณาธรรมในธรรม สันสกฤต ธัมมานธัมเมสุนุปัสสยติ ธรรมะในที่นี้หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ เช่น กิเลส อุปกิเลส ขันธ์ อริยสัจ มรรค ผล การพิจารณาธรรม คือรู้เท่าทันกฎของเหตุและผล รู้ว่าทุกสิ่งเกิดเพราะเหตุ เมื่อเหตุสิ้น ผลก็สิ้น พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า อิมัสมิง สติ อิทังโหติ อิมัสมิง อสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เมื่อสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ย่อมดับ ผู้เห็นธรรมเช่นนี้จะไม่หวั่นไหวในสุข ทุกข์ และจะเริ่มสัมผัสถึงนิพพานในปัจจุบันขณะ สติปัฏฐานสี่ คือฐานแห่งการรู้แจ้งในชีวิตจริง ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการเข้าใจโลกตามความจริง พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า โยสติปัฏฐานังภาวยติ สปรินิพพานังปัสสติ ผู้เจริญสติปัฏฐานย่อมเห็นทางดับทุกข์ และในภาษาสันสกฤตว่า ยะสมฤติยุปัสฐานังภาวยติ สนิรวานังปัสสยติ สติคือแสงแห่งปัญญา เมื่อมีสติ ใจย่อมไม่หลง เมื่อไม่หลง ใจย่อมเป็นอิสระ และเมื่อใจเป็นอิสระ ความสุขอันแท้จริงจึงบังเกิด จงตั้งสติไว้ในทุกลมหายใจ เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสแห่งการตื่นรู้ อย่าให้ชีวิตผ่านไปโดยไร้ความระลึก เพราะสติคือทางเดียวที่จะพาเรากลับบ้านสู่ความสงบภายในใจ สาธุ